สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรรณพรจะมาลงสรุปเลขงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ก่อนอื่นเรามาชม เลขดับลดต้นทุนร้อยสิบหน่วยบนกันก่อนนะคะ ปักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนี่ก็ยังเดินดีอยู่นะคะเพื่อนๆ งวดที่ผ่านมานะคะ งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะ หลักร้อยนะคะ ได้ที่เลขสาม เลขสามก็ไม่มานะคะ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งออก หกสองเก้า ค่ะ หลักสิบนะคะ ได้ที่เลขเจ็ด เลขเจ็ดก็ไม่มานะคะ เพื่อนๆ ดับหน่วยบนนะคะ ได้ที่เลขหนึ่ง เลขหนึ่งก็ไม่มานะคะ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปักหลักร้อยนะคะ ได้ที่เลขศูนย์ค่ะ ดับบนปักหลักสิบ ได้ที่เลขหนึ่งค่ะ ดับ หน่วยบนนะคะ ปักหลักหน่วยได้ที่เลขสามค่ะ ศูนย์หนึ่งสาม นะคะ คงจะไม่มารางวัลที่หนึ่ง เลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งพร้อมกันทั้งสามตัวนะคะ ศูนย์หนึ่งสาม นะคะ ใครชอบเลขตัวนี้นะคะ ก็ให้ซื้อน้อยลงนะคะ เพื่อนๆ เปอร์เซ็นต์ถูกนี่คือ ไม่มีเลยนะคะ อ่า อย่างหลุดเขาก็จะหลุดแค่สูตรตัวเดียวหลักเดียวนะคะ สองหลักยังไม่มีมานะคะ เพื่อนๆ สรุปเลขงวด วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ดับบนทุกหลักงวดนี้วรรณพรได้ที่เลขหนึ่งค่ะ เด่นบนได้ที่สองกับแปดค่ะ รองได้ที่สี่กับห้านะคะ ดับคู่บน ศูนย์สาม ศูนย์หก หกเจ็ด หกเก้า แล้วก็เก้าศูนย์ค่ะ ดับล่างทุกหลักได้ที่เลขสองค่ะ ดับคู่ล่าง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ สามเก้า สี่สาม สี่แปด ห้าเจ็ด แล้วก็หกหกค่ะ เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งบนล่างได้ที่สองกับแปดนะคะ เลขวิ่งนี้เดินดีอยู่หลายงวดแล้วนะคะ เพื่อนๆ งวดที่ผ่านมานะคะ เลขวิ่งบนล่างนะคะ ให้ไว้ที่หนึ่งกับสองนะคะ สองก็มาบนนะคะ เพื่อนๆ เลขวิ่งนี้น่าสนใจนะคะ หลายงวดติดแล้วยังยังไม่หลุดเลยนะคะ เพื่อนๆ งวดนี้นะคะ เลขวิ่งบนล่างได้ที่สองกับแปดค่ะ เรามาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆ จะซื้อ บนซื้อล่างนะคะ เลขอะไรนะคะ ก็ดูเลขดับคู่นะคะ แล้วก็เอาเลขเด่นสองกับแปดจับมาใส่ได้นะคะ เพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆ โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ